สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คาบนี้นะคะพบกับคุณครูรอฮานา ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 57 ค่ะ เป็นกิจกรรมพัฒนาการคิด มีอยู่ 2 ข้อด้วยกัน 2 ตอนนั่นเอง ดูตอนที่ 1 กันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า วงรอบคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่เกย แม่เกว และกด จากตารางตามแนวตั้งและแนวนอน แล้วเขียนจำแนกคำตามมาตราลงในสมุดให้ถูกต้อง ซึ่งคำสั่งสุดท้ายคือเขียนจำแนกคำตามมาตราลงในสมุดให้ถูกต้องนั้น นักเรียนไม่ต้องทำนะคะ วันนี้เราแค่จะมาวงรอบในตารางที่ให้มาแค่นั้นเองเรามาดูก่อนเลยว่าจะมีคำไหนบ้างที่เป็นคำในมาตราแม่เกย แม่โก และแม่กดค่ะ นักเรียนเห็นคำไหนบ้างคะ เห็นแล้ววงรอบให้คุณครูดูหน่อยนะคะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นะคะว่าเราจะวงรอบกันยังไง คุณครูมองเห็นแล้วคำแรกที่คุณครูจะวงนะคะ คือคำว่า แห้ว แห้วอยู่ไหนคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ถ้าเห็นแล้ว ลองชี้ให้คุณครูดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหน คุณครูจะเริ่มวงให้นักเรียนดูแล้วนะ แห้วอยู่ตรงนี้เอง นักเรียนเห็นเหมือนครูไหมคะ แห้วอยู่ที่แถวแรก ต่อมาเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้อีก คือคำว่าอะไร นักเรียนลองกวาดสายตาดู นักเรียนจะเจอคำว่าอะไร ก่อนอื่นเลยแห้วคือมาตราแม่โก ต่อมาคุณครูเจอคำว่าตุ้ยนุยเส้นของคุณครูอาจจะไม่ตรงหน่อยเนาะ อาจจะไม่สวยงาม ตุ้ยนุยคือมาตราแม่เกย ต่อมาครูหามาตราแม่กดต่อ ซึ่งทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นว่าเส้นมันสามารถทับกันได้ด้วย ครูเจอคำว่า วาด นะคะ เป็นคำที่มาจากมาตราแม่กดนั่นเอง โอเค ที่เหลือนักเรียนทำเองเลยนะคะ มีอยู่หลายคำมาก เยอะมาก เต็มตารางเลยค่ะลูกนักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ต้องทำลงในสมุดนะลูก แค่สร้างวงรอบให้ในคำก็พอ โอเคค่ะ ค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ โจทย์บอกว่าคิดคำแล้วผันอักษรจากคำที่คิดลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีอยู่ 5 ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนคิดคำเอง คุณครูจะขอยกตัวอย่างคำง่ายๆเลย ใกล้ตัวนักเรียนและเขียนง่ายมาก ครูขอยกตัวอย่างคำที่อยู่ในอักษรกลางก่อน ซึ่งมีอะไรบ้าง กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ครูขอเลือกคำว่า อะไรดี พูดออกมาแล้ว คือคำว่า ดี ดีนะคะ มีครบทั้ง 5 เสียงเลย ก็สามารถใส่ลงไปเลย ดีอยู่ในช่องเสียงสามัญ ดีอยู่ในช่องเสียงเอก ดีอยู่ในช่องเสียงโท ดีช่องเสียงตรี และอะไรคะ ดี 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 ครบเลย 5 เสียงจัตวา ต่อมาขอยกตัวอย่างคำว่าเสือ เสือ สอเสือคืออักษรเสียงสูง เราขีดลงไปเลย ในช่องที่ไม่มีคือเสียงสามัญไม่มีก่อนอื่นครูจะย้อนไปถามว่า เสือมีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี ซึ่งคำที่ไม่มีวรรณยุกต์ในเสียงสูงคือพื้นเสียงจัตวานั่นเอง สามารถเอาคำว่าเสือใส่ในช่องจัตวาได้เลยนะคะ แล้วก็เสียงตรีขีดลงไปได้เลย ทีนี้มันจะเหลือแค่เสียงเอกกับเสียงโท เสือเขียนด้วยไม้เอกอยู่ช่องเอก เสื้อเขียนด้วยไม้โทอยู่ช่องโทพอดีเลยที่เหลือ 3 ข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ สวัสดีค่ะ